ได้ออกงานคู่กันอีกแล้ว
ครับผม
รู้สึกไงว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกและตัวใหญ่และเป็นคนไทยคู่แรกด้วย
รู้สึก
ดี
special มาก
special รู้สึกพิเศษแล้วก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ it's skin ครับ
ครับผม
คิดว่าอะไรเราไปโดนตาโดนใจอะไรเขาเขาถึงเลือกเรา
ผมไม่รู้
นี่ต้องถามเขา
เออไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> นี่ต้องถามเขา
ใช่แต่ก็เซอร์ไพรส์มากครับเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์
ต่อมารู้สึกไงบ้างเพราะ it's skin ก็คือเป็นแบรนด์ระดับประเทศของเกาหลีเลย
ใช่เป็นแบรนด์จากเกาหลีด้วย
ก็งง รู้สึกงงครับ
รู้สึกงง
รู้สึกงงแต่ว่าดีใจมากดีใจมากแบบ มันยิ่งใหญ่เนาะเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> ใช่เป็นพรีเซนเตอร์เลย
ดีใจมาก
จริงๆพอได้พรีเซนเตอร์เราคุยกันยังไงบ้างรู้สึกว่าอุ้ย มาแล้วกำลังมาว่ะ
ใช่ใช่ก็คุยคุยกับน้องตลอดว่าแบบเฮ้ยต่อไปงานเราจะเป็นไปไปในทิศทางไหนบ้างไงเพราะแบบซีรีส์เราก็จบลงแล้วอะไร
อืม
อืมอืมอืม
เงี้ย ก็เลยแบบแล้วก็ดีใจที่ได้ที่ it's skin เลือกเรามาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วแบบเป็นงานคู่กันด้วยรู้สึกดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับน้องอีก
อืม อืม จริงๆมันคลายความกังวลมาเพราะหลังจากซีรีส์จบหลายคนจะกังวลว่าเฮ้ยกระแสจะอยู่ไหมหรือเงี้ยแต่พอนะวันนี้มันก็ยังแบบลากยาวมาถึงเดือนที่จะเดือนที่สามแล้วนะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับก็ต้อง ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่แบบติดตามอ่าติดตามมาอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับผมก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ขอบคุณ ใช่ อืมเอเลแปดสิบหกน่ารัก
ใช่เลยเป็นผมน่ารักมาก
น่ารักมาก
อ่ะพี่ถามเรื่องถึง fan meet กับเตรียมตัวไปถึงไหนแล้ว
แค่นี้
ตอนตอนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วครับก็ประมาณสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
มีความกังวลอะไรมั้ย
ก็
อ่ากังวลเรื่องอันนี้มากกว่าครับเรื่องเวลาที่ไม่ตรงกันครับ
อ๋อใช่ใช่เวลาจะนัดซ้อมลำค่อนข้างลำบากนิดนึง
ใช่ใช่เวลา
อืมอืม
แต่เราก็คุยกันตลอดครับว่าแบบวางแผนจะแบบ จะทำยังไงบ้างในโชว์หรืออะไรเงี้ยครับผม
อืมอย่างของมีนต้องจัดตารางไงบ้างเพราะบาสก็ต้องไปเล่นละครก็จะต้องถ่าย
ใช่
fan meet ก็ต้องมาแล้วต้องไปซ้อมมอเตอร์ไซค์ปิงอีก
ก็ต้องหาคือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นัด
<laughs> เราไปซ้อมมอเตอร์ไซค์
<laughs> ส่วนใหญ่นัดแบบว่าคิวแบบล่วงหน้าไม่ได้ต้องแบบว่างานด่วนอะไรแบบเฮ้ยวันนี้ว่างนะถามน้องว่างเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า
ก็แบบถ้าว่างตรงกันก็แบบไปซ้อมกัน
เราคือฝ่าย standby รอเขาเหรอ
standby รอ
มันก็ต้องถามก่อนว่าแบบเออเนี่ยพี่ว่างเนี่ยน้องว่างไหมบางวันก็แบบน้องติดเรียนบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่ะพอพี่ถามว่าน้องว่างไหมน้องว่างไหม
ก็ ว่างครับว่าง
ว่าง
ว่าง
ว่างก็ได้
ว่างว่างว่าง
จริงๆความพิเศษของมันจะมีอะไรบ้างที่รู้สึกว่าเราเตรียมไว้ที่เราอยากทำ
อ๋อจริงๆ งานแฟนมีตนี่คือเราก็อยากทำเพื่อขอบคุณแฟนคลับ Area แปดสิบหกแล้วก็ด้อม ด้อมปิงแล้วก็ด้อมมีนด้วยที่แบบที่ support กันมาครับอยากรู้สึกว่าแบบ เราจะขอบคุณเขายังไงดีเราจะทำให้เขาแบบดีใจที่เห็นพวกเราอีกครั้งในแฟนมีตยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าแบบ เออผมอยากทำให้เต็มที่เพื่อให้แบบทุกคนได้รับว่าเราพยายามเพื่อทุกคน
ใช่ครับแต่ว่าแต่งานนี้บอกเลยว่าพี่ก้องแบบโห สุดมาก
เล่นใหญ่มาก
พี่ก้องลงทุนแบบเยอะมากครับ
ก็คือเสียเงินไม่ได้ไม่ว่า
ใช่ เสียหน้าไม่ได้
เสียนะ
เสียหน้าไม่ได้
<laughs> เสียหน้าไม่ได้
เออจริงๆเราเล่น Twitter เรามีการถามแฟนคลับไหมว่าอยากเห็นอะไรในแฟนแฟนมีครั้งนี้
แต่จริงๆไม่ไม่มีการถามนะแต่เหมือน เหมือนอ่าแฟนคลับเราน่ารักครับแล้วก็เหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเรา ไปในทางไหนอะไรอย่างเงี้ยใครเก่งร้องใครเก่งเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับเขาจะรู้ background เราอยู่แล้ว
อันนี้จริงๆเราเก่งด้านไหนนอกจากเก่ง ด้านไหน
เก่งได้
โชว์บน fan meet เหรอเอ้ย
ทำอะไร ทำเมนูอาหารเหรอ
เอ้ย
หรือว่ามันมี
เฮ้ย
อันนี้ไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เลย
นี่คือเมนมี แล้ว
พี่ก้องครับช่วยผมด้วยครับ
ปิงสีหน้าปิงเลิกลากมาก เราเลิกลากเนาะ วันไหนเราจะได้ดู
ครับวัน ที่สิบสี่มีนาคมนี้นะครับ ชั้น ครับชั้นแปด
จะใส่ความเป็นตัวเองลงไปในโชว์
ก็มีครับเหมือนอ่าเขาก็ถามอยู่บ้างว่าแบบว่าแบบอยากทำอะไรให้แบบพวกแฟนๆดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากทำอะไรอ่ะ
อ่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ครับ
ถามมีแต่จะไม่ได้ต้องถามปิงอยากทำอะไรเราอ่ะ
<laughs> เออถามปิง
อยากทำอะไร
เราอยากทำอะไร
อยากทำ อยากทำอะไรอ่ะ อยากทำอะไรผมบอกทีมงานไปแล้วครับ
<laughs> อ่า
ใช่
แต่รู้ว่าชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม
ใช่ชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์
แน่ใจนะ
แน่ใจ ที่เดียวกับเอ็มไซแฟนเดย์ใช่
อืม
ค่ะถามหน่อยที่เขาบอกว่าเราเหมือนแบบเป็น safe zone ซึ่งกันและกันเออเรามองว่าอย่างนี้อันนี้คือยังไงสำหรับ safe zone ซึ่งกันและกัน
safe zone ก็เหมือนแบบอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจอะไรอย่างเงี้ยแบบคุยได้ทุกเรื่องหรือเวลาออกออกไปแล้วแบบเออแบบ เออมีเขาแล้วแบบเออแบบ มันดีอ่ะแต่แบบ feel แบบ ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าช่วย support กัน
ใช่
แล้วมีล่ะ
มินก็เหมือนเหมือนได้น้องชายเพิ่มอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะแบบปิงก็แบบโอเคน่ารักนิสัยดีอะไรเงี้ยเวลาอยู่ด้วยกันเลยแบบ คือน้องเป็นคนคุยง่ายคุยเก่งแล้วก็หัวเราะง่ายรู้สึกว่าจอยจอยกับทุกเรื่องเราก็แบบเราก็ชอบคนที่แบบอารมณ์ดีเฮฮาอะไรเงี้ยอยู่ด้วยแล้วมีความสุขครับ
เขาช่วยให้เราแบบว่ามีความมั่นใจหรือมีอะไรยังไงตรงไหนเพิ่มขึ้นบ้างไหมเอ่ย
อ๋อ
เวลาแบบว่ามีเขาอยู่ข้างๆกันอย่างเงี้ย
ก็
ก็อย่าง เอออย่างแบบเวลาแบบเราซ้อมซ้อมซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเวลาร้องเพลงเนี่ยปิ๊งก็จะแบบอ่ะคอยบอกพี่ว่าเอออย่างนี้ดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับ
<laughs>
ดีมากดึงสติได้เร็วมาก
ก็อย่างเวลาซ้อมร้องอะไรอย่างเงี้ยหรือซ้อมอะไรก็ตามพี่แบบเออปิงจะช่วยพี่มีนเนี่ยพี่ก็แบบอ๋อโอเคคือพี่เขาก็ดูแบบเข้าใจง่ายใช่ก็ช่วยกัน
ถ้าสำหรับมินก็เหมือน เหมือนเราจะมีเรื่องที่ไม่ถนัดของกันและกันอะไรเงี้ยแต่อีกฝั่งหนึ่งถนัดเราก็เลยแบบคุยกันรู้เรื่อง
อ่าใช่ใช่ใช่
มันก็เลยทำให้แฮชแท็กมปปปป
ใช่
แน่นมากขึ้น
เออ
แปลให้พี่ฝ่ายทีสิมปปปปป
แปลว่าอะไรครับ
เออ
เอาแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> อ่ะ
แปลว่าอะไรฮะ
พี่อยากฟังจากปาก
แปลว่า
มอปอ
งอ ไม่ก็ก็ก็
ห้าสี่สามสองอ่ะเริ่ม
แปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไร
อ่ะมีมปปปปห้าสี่สามสองแปลว่า
เออ
เป็นเป็นเป็นแฟน
อะไรนะ รู้สึกไงบ้างหลายคนรู้สึกแบบว่าอินกับแฮชแท็กนี้ เราสองคนปลื้มใจแค่ไหนเขาก็อินกับแฮชแท็กนี้
รู้สึกว่าแฮชแท็กนี้อยู่มานานนะ
เออ
อยู่มานานมากอยู่มานานรู้รู้สึกว่าแบบตอนแรกไม่เข้าใจว่าคืออะไรแต่พอรู้แล้วอ๋ออะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะ เออ มันอยู่มานานแล้วมันจะอยู่ต่อไป
อยู่เป็น moment ต่อไปอยู่เป็น moment
เออ เอาพี่ถามเรื่องหนึ่งที่เราพาเขาไปบ้านใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
ครับผม เป็นไงบ้างฮะ
สนุกครับ
ที่น่านเป็นไงบ้าง
ที่นั่นอากาศดีของอร่อยครับ
เออแล้วเราเป็นเจ้าบ้านนี่คือพาไปครั้งที่สองป่ะหรือว่า
อันที่สอง
ครั้งที่สอง
เป็นยังไงบ้างเขาเริ่มปรับตัวได้ยังกับอากาศกับบรรยากาศกับอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่าเป็นเจ้าบ้าน โอ้ชอบชอบอากาศที่น่านมากเพราะแบบที่น่านอากาศเย็นแล้วไปช่วง ช่วงเทศกาลด้วยก็จะมีแบบว่าเหมือนซึมซับอ่ากิจกรรมในครอบครัวเราอย่างเช่นไม่ใช่เพราะแบบตอนปีใหม่เนี่ยครอบครัวมินจะแบบกลับมารวมตัวกันทุกปีใหม่อะไรแล้ว
อ่ามันจะมีพวก
อืม
ปิงก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรก็เลยแบบมีร้องเพลงคาราโอเกะกันแบบเฮฮากันทั้งครอบครัวครับ
อืม อืมอืมแสดงว่าพ่อแม่เราก็เริ่มชินกับเขาแล้ว
ใช่ครอบครัวที่แบบว่าอยากให้มาอีก
แล้วเราเริ่ม
อ่า
เออแล้วเราเริ่มชินกับพ่อแม่เขายัง
ทินครับพ่อแม่น่ารักมากครับใช่ญาติญาติที่มีนก็น่ารักด้วย
เอออย่างนี้จะมีเวลาไปกันอีกมั้ย
ใช่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็ไป
ยังมีอีกหลายที่ยังที่ยังไม่ได้พาไปครับผม
ใช่ แต่ไปรอบสองมีเริ่มจำทางได้
อ่ะที่เราสามารถขี่
แต่อันนี้เริ่มลืมแล้ว
เราสามารถขี่มอเตอร์ไซค์พาเขาได้เหมือนที่เราเป็น
ยังยังยัง
อะยัง
ยังยัง
อ่ะสุดท้ายแล้วย้ำแฟนนี้คือจัดวันไหนที่ไหนชั้นแปดเซ็นทรัลเวิลด์
อ่ะ
เอาเลย
อ่ะ ก็
ขายบัตรยัง
ขายบัตรยังครับขายบัตร
ยัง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 
ย้ำขายบัตรก่อน
เอ่อ fan meet นะครับ meenping To the Moon นะครับก็จะจัดวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้นะครับเริ่มขายบัตรวันที่สามมี
สี่สี่สี่
สี่ เริ่มขายบัตรวัน
ขอโทษขอโทษแทนน้องด้วย
อ๋อ <laughs>
<laughs>
ใครไปวันที่สามหรือคุณส่งเข้าส่ง
เอาใหม่
ใกล้กันใกล้เคียง
มา
อ่ะ
วันที่สามเตรียมตัวนะครับ
เอาใหม่เอาใหม่
ห้าสี่สามสองเอ้าไม่
วันที่สามเตรียมตัวนะฮะวันที่สี่วันที่สี่มีนากดนะครับ
โอเคครับ
เออ
เอ่อจัดที่
จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นแปดนะครับ
เออโอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปที่เป็นเสร็จ